แตกต่างกับ จี เอ็กซ์ แอล มันมี สอง รุ่นคือมี จี เอ็กซ์ แอล กับ Hot Lock ในส่วนของ จี เอ็กซ์ แอล เสียงเบสมันจะไม่แน่นสู้ตัวนี้ แต่ว่าตัวไมค์จะดีกว่า คือไมค์สามารถปรับคลื่นหนีหนีไมค์ตัวอื่นได้ แต่ตัวนี้ไมค์ปรับไม่ได้ค่ะ
แล้วสองตัวนี้อันไหนอันไหนเสียงเดียวกัน ตัวนี้เสียงดีกว่า
เสียงดีกว่าต้องตัวนี้ค่ะ
อืม ตัวนี้เบสจะไม่ค่อย ไม่ค่อยเท่าไหร่
เสียงจะไม่ค่อยเท่าไหร่ เบสจะแน่นสู้ตัว Hot Lock ไม่ได้ของ จี เอ็กซ์ แอล แต่ไมค์ดีกว่า
อ๋อตัวนี้เป็นของ ตัวนี้ของอะไรนะครับ Hot Lock
ของจี เอ็กซ์ แอล ค่ะ จี เอ็กซ์แอล
จี แอล
ตัวนี้ Hot Lock
Hot Lock อืมราคาเท่ากันเลย
ราคาเท่ากันคือ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ
อ๋อ แล้วถ้าให้ให้ให้คนขายแนะนำนี่คือตัวตัวไหนเดียวกันตัวไหน
ถ้าชอบไมค์ถ้าเกิดว่าชอบไมค์คือกลัวสัญญาณตีกัน ให้แนะนำว่า จี เอ็กซ์ แอล แต่ถ้าแนะนำเสียง
ต่อต่อ สัญญาณตรงจะดังกว่าใช้
Hot Lock ดีกว่าเยอะค่ะ
อืม
บลูทูธนะคะ ต่อสัญญาณตรงจะดังกว่าใช้บลูทูธ
อย่างนี้ลองบลูทูธได้ไหมครับ
สัญญาณตรงแฟลชไดรฟ์
ลองบลูทูธได้
line in จะดัง